โคตรกากเลย
มีได้ยินไหมเนี่ย
มึงมีปัญหาอะไรมึงมาด่าสูตรกูเนี่ยฮะต่อยก็แพ้
สวัสดีครับ
ไปแล้วคุยเลยเป็นคุยเลยด่าไม่ได้เป็นคุยเลย
กูไอ้ปัญญาอ่อน ฮะกูขอดูสูตรมึงหน่อยเถอะวะไหนไหนไหนกูดูดิไอ้ปัญญาอ่อน ฮะ
สูตรเดียวพุ่งอ่ะ
มีเดี๋ยวหนูมาหนูไปข้างนอกก่อน
จะดูไปหลับจะดูไปหลับ
มีได้ยินไหมเนี่ย
ไหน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 อ่ะกูขอดูหน่อยเถอะวะ
เนี่ย
เดี๋ยวหนูไปข้างนอกก่อนไปข้างนอกก่อน
โอ้ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
เอาไอ้
You know it's time to แดกเหล้า
ไม่หายแล้วเหรอไม่สบาย
Killer Cali Legendary. Okay, so give me some more, give me some more, give me some more. และใครที่สวมมงกุฎกูอยู่ช่วยเอามาคืนเพราะว่า the king is back ตัวที่กูดูนะ damn nigga all your shit is whack กูกลับมาเก็บของเสียคล้ายๆสุขาพิบาลไอ้เหี้ยใครบอกมึงเจ๋งก็กูสงสัยจะหูพิการ คนฟังเขามีได้โง่เฮ้ยจะแลบเอาโล่แล้วปะโถว่าซุปเปอร์มาริโอเตอร์ Oh you try to kill me นะกูไม่กลัวหรอกคำขู่เอาเข้ามากันได้หมดทุกตัวรู้จักไหมฆาตกรรมหมู่ son Kill them.
คุย
Get the fuck out my face nigga you better get the fuck out of my way ร้องมากกว่าแรปบางทีก็แรปมากกว่าร้องแต่โทษทีไม่ว่ายังไงนะพี่ก็แรปมามากกว่าน้อง
แบ็คอยู่ไหนอะ แบ็ค
ให้เขาเปล่านะก็สาวเขาเข้ามากรีดเองในทำเพลงมา diss เราแต่เสือกมาขอเรา feat เพลงหน้าไม่อายอะหน้าไม่อายกูมันเจสันในข้ายังไงก็ฆ่าไม่ตายมึงมันห่างฉันเมื่อไหร่จะตื่นสักทีควายเมียมึงดูดกระเจียวฟรีมึงเสือกมาเล่นกับ real G this is a real me ไม่เชื่อไปถามเพียวทุกวันกูแจกเสียว
กูไปยี่นี่กู
กูไอ้ปัญญาอ่อน
ฟรี อย่าร้อนตัวเขาไม่ได้ว่ามึงใจะเย็นๆประเดี๋ยวกูถอยปาจิโลกูออกมาไปเหยียบหน้ามึง
มองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครและกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครและกูอยู่สูงเกินไปกูถึงได้มองไม่เห็นใครมองไม่เห็นใครทำไมถึงมองไม่เห็นใครก็มึงมันคนละระดับกูถึงได้มองไม่เห็นใคร